อ่ะมาทดสอบ ชุดที่แจกฟรีนะครับ ก็เป็นชุด เริ่มแรกก็คือ Time Keeper ก็จะมีหมวก มีเสื้อ มีธนูบวกเจ็ดที่เวลร้อยที่ได้มานะ มี Time Keeper รองเท้าผ้าคลุม แล้วก็ประดับ อ่ะ เราแอโร่เพียวๆไปก่อน มาหมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นเจ็ด ชุดแรกเนี่ย Attack จะได้อยู่ที่ ร้อยหกสิบเก้า บวก สามร้อยสิบ ได้ประมาณนี้ พอเราเลเวลร้อย คือขั้นที่ร้อยนะ มันจะให้ชุดใหม่มาชุดหนึ่ง ชื่อ ทัวเฮนทองเฮนเนี่ย ทวงเฮน Time Keeper เนี่ย แต่ผมได้มาสี่อย่างเอง ไม่ได้ประดับ ถ้าเราเปลี่ยนใส่เข้าไปจาก ร้อยหกสิบเอ็ด บวก สามร้อยสิบ จะกลายเป็น ร้อยหกสิบแปด บวก สามร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้นมาประมาณตัวหลังสิบ ตัวหลังตัวหน้าเจ็ด นี่คือเทียบระหว่างชุดนะครับ ก็จะได้ฐานอยู่ที่ร้อยอ่าหมื่นหมื่นเกือบเกือบหมื่นเจ็ด หมื่นหกเจ็ด นี่คือสองชุด ที่เกมมันให้มานะ อันนี้เคลียร์นะ ฉะนั้นเราก็ต้องถอดชุดนี้ทิ้ง Time Keeper ทิ้งไป ถ้าเอาตัวนี้ออกตัวนึง damage ก็อยู่เท่าเดิม ประมาณแสนหกไปปลาย ตัวนี้ก็จะไม่เกี่ยว ตัวนี้มันบอกว่าเป็น Max เอช พี บวกห้าสิบ แล้วก็ Base Level คือไม่เกี่ยวกับ damage อะ ออกไป หมื่นหกเก้าประมาณนี้ สรุปคือชุดหลัก ก็ จะเป็นชุดที่มันให้เรามา โยนทิ้งไม่ได้ด้วยวะ อ่ะ ทีนี้ เรื่องธนู ผมใส่นี้ไว้ก่อนแล้วกัน เรื่องธนูเนี่ย ธนูมันเป็นธนูที่แจกมาเป็นบวกเจ็ด สำหรับทหารพรานที่ค่อน ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับการบังคับธนูเมื่อสวมใส่กับอุปกรณ์ป้องกัน ทองเฮน Timekeeper รู้สึกได้ถึงความเบาบางแทบจะบินได้ เพิ่มพลังโจมตี Arrow Storm ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการเพิ่มขึ้นของ base level สิบ ขั้น จะเพิ่ม Attack บวก หก ก็คือเลเวล ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ อะไรอย่างเงี้ย จะได้ Attack บวก หก ปริมาณการเพิ่มสูงสุดได้ถึง base level ร้อยหกสิบ เมื่ออัปเกรดบวก เจ็ด เมื่ออัปเกรดบวก เจ็ด ทุกๆ หนึ่งเลเวลของสกิล Breeze Bend เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อสวมใส่ ทองเฮน Timekeeper Hat ใส่กับหมวก ใส่กับ robe R O R O B ไหนวะ robe คือไหนวะ ใส่หมวก ใส่ robe robe น่าจะเป็นเกราะ แล้วก็ผ้าคลุม แล้วก็บูท อ่ะ นี่หมวก robe คือน่าจะตัวนี้ robe อ่า ใช่ แล้วก็เมนตู ใช่ แล้วก็รองเท้า ทั้งหมดด้วยกัน นี่คือเซตของมันนะ จะบวก เอ เอส พี ดี สอง Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ base level Vit สิบ จะเพิ่มความทนทานต่อโจมตีธาตุ Natural สามเปอร์เซ็นต์ base Vit สูงสุดใช้งานได้ถึง ร้อย ทุก base เอ จี ไอ สิบ delay หลังโจมตีลดลง สองเปอร์เซ็นต์ base เอ จี ไอ สูงสุดใช้งานได้ถึง ร้อย ถ้า base Dex สิบ เพิ่มฮิตบวก สาม base Dex สูงสุดได้ถึง ร้อย ถ้า base Dex สิบ เพิ่มค่าคีสาม ได้ base Luck โอเค เข้าใจละ ชุดใหม่จะเป็นชุดที่เพิ่ม เอ เอส พี ดี มา สอง ถ้าเราเอาออกสักอันหนึ่ง เชี่ย เอ เอส พี ดี ร้อยหกสี่ ร้อยหกสี่ ถ้าใส่เข้าไป กลายเป็น ร้อยเจ็ดสอง โอ้โห เพิ่มขึ้นมาแปดอะ เอาธนูออก ธนูออกไม่ได้ ไม่เอา เอารองเท้าออก เหลือร้อยหกห้า มันเพิ่ม เอ เอส พี ดี มาเยอะมากเลยครับ กินอันนี้เข้าไป กลายเป็น ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ไม่ใช่สายเอจินะ ก็เลยจะทดสอบไว้เท่านี้ สรุปชุดนี้คือชุดเดียวกัน หมวก เสื้อ ธนู ผ้าคลุม รองเท้า ในเลเวลที่ร้อย โอเคนะ นี่คือเซตมัน อ่ะ arrow ไม่ได้นะ ประมาณหมื่นห้านะครับ จบเรื่องของเซตนี้ เอส พี ดี ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ จี ผมหนึ่งอ่ะ มันก็เลยดูยากหน่อย อ่ะ ช่างมัน ทีนี้ผมจะลองใส่ชุดไววิงปกติ แน่นอนไววิงมันแรงกว่าอยู่แล้ว ค่าของหมวกเป็น all status บวกสอง เอช พี บวกห้าร้อย เอส พี บวกร้อย ลดค่าแปรผัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่ดูด เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนไลเวิร์ดครับอันนี้ ทุกการอัปเกรดสามขั้น จะเพิ่มการดูด เอช พี เพิ่มขั้นละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบวกเก้า บวกเก้าเราจะได้ดูด เอช พี ที่ หกเปอร์เซ็นต์ และถ้าเมื่อโจมตีทางกายภาพ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะดูด เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะดูด เอช พี ทุกการอัปเกรดสี่ขั้นก็คือ สี่ แปด สอง เพิ่มดูด เอช พี ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็เป็นรอง เป็นรองไลเวิร์ดอยู่หน่อยนึง แต่จะกลายเป็นเซตไอ้ทองเฮนเนี่ย จะเหมือนเราให้ไลน้องๆไลเวิร์ดมา อันนี้จบ ทีนี้ผมจะมาลอง arrow ระหว่างธนูเนี้ย กับโบน Elven bow ใส่การ์ด สเกลวอล์กเกอร์ ผมจะเอาค่าความแรงของมันว่า ธนูบวกเจ็ดเนี่ย Attack เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก บวก สามห้าหนึ่ง ได้ สามหมื่นห้าพัน แล้วธนูแจกนะ สามหมื่นหก สามหมื่นห้า สามหมื่นหก ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ เอลโบ เข้าไป เอลโบ บวกสิบสี่นะ Attack หนึ่งเจ็ดสาม บวก สามห้าหนึ่ง เป็น หนึ่งเจ็ดหก บวก สามหนึ่งหนึ่ง เยี่ยแรงกว่า แรงกว่า เอลโบ ว่ะ สี่หมื่นสอง พอ เอลโบ มีลูก ลูกด้วยนะครับ มันก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ เค Elf bow บวกลูก Elf bow จาก arrow อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน แต่พอเราไปใส่ ธนู ตอนเนี้ย attack อยู่ หนึ่งหกเก้าบวกสาม หนึ่งหนึ่ง แต่พอเราใส่ ธนูแจก หนึ่งหกเก้าจาก หนึ่งหกเก้าสามหนึ่ง จะเป็น หนึ่งหกหกสามห้าหนึ่ง เฮ้ยมันแรงกว่าไงวะ แต่มันเป็นลูกธนูที่ไม่บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง โอ้ค่า attack ธนูแจกแรงกว่าใส่ Elf bow นะครับ ใส่ธนู Elf bow แต่ arrow แพ้เพราะว่า มันเป็นค่าของ ลูกธนูด้วย ประกบ Elf bow กับลูกลูก Elf bow มันจะได้บวกเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวนี้ แต่ attack ตัวหลังแรงกว่า ธนูแจกแรงกว่านะ สุดยอด อ่ะคร่าวๆทดสอบประมาณนี้ สรุป Elf bow ก็ยังแรงกว่าครับถ้าประกบกับลูกเอล แต่นี่บวกสิบสี่นะ ถ้ายิงธรรมดาล่ะ สามหกศูนย์เจ็ด ของเอล ที่ critical นะ สามหกศูนย์เจ็ด ถ้าธนูธรรมดา สองแปดสามสอง สรุปให้ครับ ชุดไววิง กับธนูแจกบวกเจ็ด ค่า attack อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบวกสามห้าหนึ่ง ถือว่าเลขตัวหลังแรงมาก แต่ถ้าใส่ Elf bow ค่าตัวหลังจะเหลือแค่ สามหนึ่งหนึ่งหายไปสี่สิบ แต่พอมันประกบกันแล้วก็ก็แรงกว่า แรงกว่าไม่เยอะด้วยแรงกว่า หกพัน เองอะ ของแจกมันโคตรดี สรุปครับสรุปอีกทีหนึ่ง อ่ะนี่เป็นธนูแจกนะ ธนูแจกบวกเจ็ด arrow อยู่ที่สามหมื่น เจ็ด สามหนึ่งเจ็ด นี่คือแจกนะไม่ได้ซื้อนะ แต่ถ้าบวกสิบสี่เนี่ย Elf bow ประมาณร้อยกว่า M ก็ว่าไป arrow สี่หมื่นสอง ห่างกัน ว่า สามสี่พันนะ โอ้โห สุดยอดครับ ฉะนั้นไปเก็บเลเวลกันด่วนนะครับ เหลืออีกกี่วันนะ สองวันมั้ง ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ข้อมูลไม่แน่นอนว่าไอ้ร้อย ไอ้ธนูเลเวลร้อยเนี่ย มันจะหมดเขตเมื่อไหร่นะครับ แต่ไปเอามาใช้ก็จะดี ก็จะเป็นเซตแบบนี้นะครับ ใส่ชุดไว้วิง แล้วก็ใช้ธนู บวกเจ็ดที่มันแจกมาให้นะครับ แล้วก็มีใส่การ์ดด้วย นะฮะ รีบไปปั้นตัวกันด่วนนะครับ อยากจะบอกว่ามันแรงน้อยกว่า บวกสิบสี่ Elven bow อยู่แค่ สี่พัน จบข่าว ขอบคุณครับ